ให้คุณบุญเกตุท่านนะครับผู้ชท่านทันทีพร้อมต้อนรับม่มได้เลยครับ I held my breath right from the start. I knew that I'd found the home for my heart beats fast, colors and pride. Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. อะไรแบบนี้นะครับตั้งใจนะครับทำให้เขาปมมือเป็นกำลังใจให้หน่อย <S <S อได้ไหมฮะแฉลบได้ฉลเยนะเ่นเนาก vel เราเปรียบตัวเองว่าเราเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เราหา <I died S 1> มาทั้งชีวิตแล้วเราไม่เคยเจอนะครับแล้วอยู่ดีๆเราก็มาเจอใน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 ตัวผู้หญิงหนึ่งคนที่เราคาดไม่ถึง ขอบคุณผู้ชายที่อยู่ตรงนี้ที่ทำให้คนที่ไม่เคยศรัทธาในความรักไม่เคยเชื่อมั่นในการที่จะใช้ชีวิตคู่เปลี่ยนใจที่อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา